ญาธนบุรีนะครับ มาฟังจากปากพี่เต้กันนะครับ ว่าพวกนั้นไม่ยอมมาเพราะอะไร
ทนายโจทก์อ่ะเขาก็ติดต่อโจทก์ไม่ได้ เลยถอนตัว เอ้า มึงถอนตัวแล้วอย่างนี้ การเสียเวลาของเรา ตกใจด้วยอ่ะ ความตกใจ ฟ้องสิบห้าล้านเราเอาสิบห้าล้านได้ด้วย นะสามคนสิบห้าล้านบางระวังศาลเดี๋ยวหาเงินแสนห้าระวังศาลฟ้องมาฟ้องกลับไม่ตรง แต่ว่าเอายอดตามกันไงเมื่อคุณฟ้องสิบห้าล้าน ผมก็ขออีกบ้างสิบห้าล้านเหมือนเหมือนกันนะเหมือนกันสิบห้าล้าน ตามนั้นแหละ
จะต้องเป็นใจ ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว ก้าวไปบนทางเส้นนี้ คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้า ฟ้าดินย่อมเห็นความดี ทำดีต้องได้ดีแน่นอน ทำดีต้องได้ดีแน่นอน